อุ้ยไม่อยากเล่น carry แล้วอ่ะเล่น mage ได้ไหม สลับกัน ไอเบื่อแล้ว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ไอ ไม่ไหวแล้ว เอียนค่ะ เอียนลาวิวค่ะ ตัวน้อยอ่ะ carry หนู เอาง่ายๆเอา
โอเค
ง่ายๆ
ผมได้เล่น carry นะครับ
ทุกคนขอมาหน่อยได้ไหมไม่มั่นใจเลย คิดซิละกันง่ายๆ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เราเน้นอันง่ายๆไว้ก่อน
มาเล่นที่ เพจ นุ่นเด็ด Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ
เราเน้นอันง่ายๆไว้ก่อน
ผมได้เล่น carry ครับ เพราะว่านุ่นเขาจะเล่น mage นะครับ
พักก่อนนะ
ผมตัวลิงนะครับ
สวย หอมมากๆเลย
อ๋อผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัวอย่างตัวทองนะครับ
หนูจะเป็นคิกซี่ที่รู้งานค่ะ
ผมตัวทองนะครับ
ระวังเหยียบดอกไม้นะ
ผมเล่นตัวอะไรดีครับเนี่ยผมตัวทอง
ตึ้งตึ้ง ระวังเหยียบดอกไม้นะ ดู win rate ซะก่อน นี่ไง อัตราการชนะ 75%
ผมเล่น Tel′Annas นะ เล่น
โหซะขนาดเนี้ย
Tel′Annas
mage ดีๆไม่มีไม่ได้แนว จริง mage ดีๆไม่มีไม่ได้แนว
ผมก็ถนัด carry นะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมถนัดเล่น carry
เข้าไม่ทันรอตาหน้านะคะเจอกันนะ
ลองมาผมก็ถนัด mage นะครับ
เจอกันนะ
แล้วก็ roam
เจอกันเจอกัน
นะครับ ป่ากับ off ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ผมจะถนัด carry มากกว่าครับ
ขอบคุณครับทำไมน่ารักจังเลย ไม่น่ารักอย่างเดียวนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะ
ตอนนี้
อย่างอื่นก็น่าจุดๆแน่เราเล่น
ผมหน้าไหวนะครับ ต้อง
ไม่มีใครห้ามด้วยนะฮัลโหล
ตัวล้วงต้องมีแค่อย่างนะครับ
ก็ไม่มีใครห้ามจริงๆเออเศร้าใจ
เหลืออีก10 วินาที
ถ้าผมเงียบๆไปแปลว่าผมตั้งใจเล่นนะครับ
ขอเล่นด้วยนะคะเจอกันตาหน้าครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมเงียบ ไม่ค่อยได้พูดนะครับ ถ้าผมจะตั้งใจเล่นครับ นะครับ ก็ ขออีกรอบหนึ่งนะครับว่า
ไปลุย
ฝากกดไลค์กดแชร์
สายลุยครับสายลุย
กด subscribe ผมเพื่อทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ
ไปกันเลยไปกันเลย สวัสดีฮะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ยินดีต้อนรับ ระวังเหยียบดอกไม้นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน กลับไปกันบ้าน
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ เจ้ากี่ดอกก็ว่ามา
เออ ผมก็เหลือแค่อีกดาวเดียวนะครับ ผมก็จะขึ้น Commander นะครับ ถ้าผมชนะตอนนี้ผมได้ขึ้น Commander นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เห็นแน่
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
อือหือ เน้นบางๆไว้ก่อน ระวังเหยียบดอกไม้นะ
มีแน่
ปะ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 ไปล่างกันไปล่างกัน ไปล่างดีกว่า
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
เข้าหน่อย จ๊ะเอ๋
ผมว่าติดที่เจ๋งอยู่ ที่ผมนะครับ
อือหือ <laughs> ก็ไม่
ติดยัง
โอ๊ยกดผิด ก็ไม่ต้องยืนเลยสิคะ
ตีตายทำไมติด
สวัสดีค่ะน่ารักจัง โอ้
เข้ามาเลย
อ่านไม่แรงพอให้เธอตาย แต่ว่าระวังเหยียบดอกไม้นะ
มังกรแรงจัง
นี่แน่เฟิร์สบัต
First blood. รวมตัว
เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยทำอะไรกันข้างบนน่ะ โอ้โห เทลเหงานะ <laughs> เทลบอกฉันเหงา เทลบอกฉันเหงามากนะเธอ
An enemy has been defeated.
ฉันหว่าเหวมากนะเธอ
จะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
อยู่ในป้อมก่อนแล้วก่ออีก ก่อจนไม่รู้จะทำเพศอย่างดีสู ไปข้างล่างนะ ไปข้างล่างดีกว่า ฝากเคลียร์กลางหน่อยนะคะ
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
ฝากเคลียร์กลางให้หนูหน่อยนะ ขอบคุณ18ดาวนะคะ สู้ๆ ฮึบฮึบ แน่นอนน้อง เฮ้ย มาเล่นกับเทลหน่อย เทลเหงา
มังกรน่าครับติดมังกรน่า
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
ฝากเคลียร์กลางหน่อยนะคะเฮ้ยน่ารักที่สุดเลย
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
An enemy has been defeated.
อุ้ยทำได้แค่สะกิดอะแต่ไม่ถึงตายอะ โหเศร้าใจเลย
ไม่อ่อนเลยวะ ติดเลยอะ
นี่คืออาณาเขตของข้า
มาหาหน่อย สาวสาวสาวเตอร์
มังกรครับ
An enemy has been defeated.
ผมได้คิวเฉย
ระวังเหยียบดอกไม้นะ
You have defeated an enemy.
ได้คิวเฉย โอ้
<laughs>
ย
เกินร้อยจริงๆทีมนี้
ผมฆ่าใครวะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
งงเลย
พี่กล้วยเล่นด้วยกันไหมคะ ไหนๆก็ใจดีส่งดาวให้กันแล้ว มาแจมสักตาหนึ่งมุ้ย
อยู่ดีก็เน็ตหลุด เอ้ยเน็ตผม
สวัสดีทุกคนนะคะ แต่หนูแบกเอง
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
บอกแล้วระวังเหยียบดอกไม้นะ
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เน็ตผมอยากกระตุกนะครับ
The iron defense line has disappeared.
ผม ติดผมจะมา ติดนะเนี่ย
Send in the ballista.
ไม่ได้ยืนเลยสิคะ เป้าหมายชัดเจน
นี่ครับเสียงน่ารักนะ
เจ้าเชื่อต้นไม้กินคนบ่แมวแมว
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ตกกลางเลยครับนี่
นะอย่าเพิ่งนะ มีอเล็กเตอร์ลงไป ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง ป้า จบป้าจบป้า ไปคิวกันหิวอ่ะ
แน่จริงก็จับให้ได้
โอ้
Been defeated.
<laughs> มาไม่เคยทันเหตุการณ์ฮะ
Your team has destroyed a tower.
ใช่ค่ะเล่นกับคนดู ผู้ชมทางบ้านเล่นด้วยกันได้นะคะโอ้ยติดอ่างเด็ดน้องติดอ่าง
ผมต้องรีบจบนะผมกลัวท้องนะ ผมต้องแชร์แรงนะแชร์แรงนะแชร์แรงนะ
ฆ่าใครเขาเข้าไหมเนี่ยฮายโห1 2 3
Our Dragon Lane tower is under attack.
ทำได้แค่ยกอะ มาหาหน่อยเอื้อ เอื้อ
ตีแบบ สวม
นี่แน่
ไม่มั่นใจ รอคนเดียวนะ
ได้คิวกับเขามั่ง
ผมต้องชนะครับตอนนี้
เจ๊งเจ้า
ผมต้องแบกเขาให้ได้
เจ๊งเจ้าขอเรื่องอยู่นะ
เนี่ยผมมาแล้ว
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
ตีป้อมตีบ้านแล้วนะ
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
ถ้าไม่ได้ก็ถอยครับนะ
ตึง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 ี
อะไรครับเน่ยเฮ้ยแต่กลางแตกนะเนี่ย
โอมโอ๊ยลืมหมดแต่เลือดแป๊บนึงนะแต่อย่าเพิ่ง
สวย ผมก็มาเธอ
อะไรเนี่ยอะไรมันจะง่ายมันก็ง่ายเกินปุยมุย พอจะยากนี่ก็คือยากจนหลับตาไม่ได้ กับพริบตาไม่ได้เลย พระเจ้าเหงามากใช่ไหม
ทีมผมครับทีมผมเลยเล่นได้ครับทีมผมเลยเล่น
Destroyed a tower.
ทีมผม
อะไรมันง่ายมันก็ง่ายไปหมด
ก็แพ้แพ้กูก็
มันไม่
ทำใจ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ท้าทายเลยค่ะ
แต่แพ้ก็
มาหน่อยเทลเทลเลือก
ผมมาได้ที่ไหนได้ ผมมาไม่ได้
ครับนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเข้ามานะ
เอาครับเอาครับเมื่อกี้ผมติดสี่ติด
อย่าเข้ามานะ อะไรอ่ะ นี่แรงนะ
มันดัก
เล่นเป็นไก่กาอาราเล่เลย ไม่เจียมนะ
ครับพี่ มันดักครับ ตีบ้านเฮ้ยตีบ้านแตก เฮ้ย มาดีครับ
นั่นแน่
มาดีครับตอนนี้ผมแตกครับ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงฮะ ล็อกมั่วๆก็โดนสอยตูดไปเลยสิคะ
มา
หาย
โอ้โห พี่เพชรบันใจแล้ว
เฮ้ย ต้องไม่พูดเยอะ
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้
เจ็บคอนะเบบี
ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
เมื่อ
เฮ้ย
เอ้ย ไม่นะ โอ๊ยใช้ไปก่อน
ผมตายอ่ะ โอ้ยอยากไอ้
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ยีน่ามันเข้าสวยเมื่อกี้
เฮล ถอยไหมคะ
มันเข้ามาแบบเขาไม่หนึ่ง ไม่ใช่ครับ
ถอยดีกว่า พาเราบีสอง เราพลาดแล้วอ่ะ
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด เดี๋ยวแบกไม่ได้
จงโบยบิน
เมื่อกี้แบบ มันเธอมันแพ้
อุ๊ยเว็บพนัน อุ๊ย แอดมินลบด่วนๆเลยนะ
มันตัว อยากยีน่ามันเข้ามาแบบ
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
ยีน่ามันเข้ามาแบบ
แทงหวยแทงอะไรไม่ดีเข้าเท่าแทงอย่างอื่นหรอก แทงอะไรอ่ะ อุ๊ย <laughs> คำเตือน
ผมไม่ได้ฟาร์มแบบ
ใครที่อายุต่ำกว่าปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ผมไม่ได้ฟาร์ม
ชอบจังเลย
ข้างล่าง ฮัลโหล
โอ้ผมลืม
ทุกคนต้องบอกสิว่าใครอยู่เลนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
อันนี้คือสลับแล้วใช่ไหม ทุกคนมาเอาของ
ต้องปรับคิวเลยนะครับ
ไปข้างล่าง ไปข้างล่าง เอ้ยเอ้ยต้องมา ต้องมา ต้องมา เทนต้องมาแล้ว เทนต้องมาแล้ว เทนต้องมาแล้ว
ไม่ใช่โอ้โห ไหวกันไหมครับ เฮ้ยหลังนี่น่า
ช่วยเทลหน่อย เฮลเฮล
โอ้โห
เทลเฮล เทล
นี่น่าหนึ่ง
เฮลผู้น่าสงสาร <laughs> วงวานมากนะ
ผม เดี๋ยวโอ้โห เลือดจัง โอ้ยีน่าหนึ่ง โอ้ยีน่าโอ้โหผมจะ
เฮ้ย
โอ้โหยีน่าตัวเดียวเลยอ่ะ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
เฮ้ย
ยังจำลำได้อยู่นะ
ให้ผมได้หล่อเท่บ้างเถอะ เท่ไม่ได้
ถึงจะโลก็ยังจำลำได้อยู่นะคะ ใจเกินร้อย เลือดไม่เต็มแต่หัวใจเกินร้อยเอ้ย
ไม่ตัวเดียวอ่ะผมไม่หล่อเท่เลยอ่ะผมตายสองแล้วเนี่ยกระจอก
คิกซี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย เกินไปแล้ว
ผมไม่ไหวกันแล้ว
อื้อหือก็ครึ่งหลอดไปเลยสิคะ มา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 ตีป้อมตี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 
อย่าเข้ามานะ
โอเค ผมขอ
สวยฮะ
คุณ
แทบจะไม่ใช่เมทละค่ะ แอซิดไป9 <laughs> ลงคนหนึ่งแหละ
เอาล่าง
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ฉัน เป็นลมคนหนึ่ง
ชอบจังเลย
โอ้โหสองตัวอะไรเนี่ย
อย่าสะกิดอย่าสะกิด
โอ้โหผม ไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้ว
รุ่นนี้ไม่มีคำว่าถอย ใส่อย่างเดียวใส่ไม่ยั้ง ทุกคนบ๊ายบาย
ผมต้องชนะละ
ถึง
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
บ๊ายบายนะ
ผมชนะไม่ได้
ลาก่อน มันเหมือนมีคนเห็นหนูอะเรื่องจริงด้วย
เออ จริงนะ ใช่
นี่แน่
ใช่นะยีน่ามันเหมือนเห็นนะ
<laughs> พุ่งเหลามาเลยเหรอ มองตาก็รู้ใจ
ยีน่าเหมือนเห็นแบบอะไรสักอย่างมันดัก
คิดซี่คนมีรูเยอะเนาะ
ผมเล่นได้แบบ
รูเยอะเกินปุยอะเฮ้ยจบ
ไม่
ระวัง
ได้
ผมเล่นได้
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ชิวๆ ขอดาว นะ <laughs> ขอได้ไหมคะ
ผมห่วง
ไม่ได้เยอะ ทุกคนจบได้
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
มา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  ทุกคนรวมตั๋วเล่นล่างก็ได้สามทาง สามทางเกมมิ่ง
ผมอยู่บน
ตามมาตามมา
ผมถอยไปแล้วใช่ปะ
ตามมาเคลียร์กลางด้วยนะ
โอ้โหแล้วมันไม่เกรงใจผมอะ
เคลียร์กลางคนหนึ่งเคลียร์กลางคนหนึ่ง เคลียร์กลางคนหนึ่ง
ไหวไหมล่ะนี่โอ้โหนี่หน้ามึง
นี่ฆ่านาง
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้
ดักค่ะดัก
ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
เฮดช็อตนะ <laughs> ก็โดนหยุมหัวไปเลยสิคะ เล่นกับใครก็เล่น ให้มันรู้ซะมั่ง
ยีน่าใจเย็นครับผม
มาทุกคนรวมตัวกันได้แล้วเราเยอะกว่า มา
ก็จับให้ได้
ไม่กลัวครับ
มามา
สิ
มา
ผมใส่ลุยอยู่แล้ว
มารออยู่นะคลิปมา
เอาล่างก่อนผมจะเอาล่าง
เร็วมา มาได้แล้ว
โอ้ยทอนมึง
เคลียร์คลิป มามา มา มารออยู่นะคลิปมา เร็ว เร็วมา มาได้แล้ว
โอ้โหสวยครับ ได้นะ โอ้โหผมไม่ได้คิว
เคลียร์เคลียร์
ผมไม่ได้คิว
creep เคลียร์ creep
ผมอยากได้คิว
ถ้าเน็ตไม่ไหลก็น่าจะได้นะ
ผมอยากฆ่าคน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
อะไรวะ ไม่ทัน
อุ้ย อุ้ย
สวยงามแค่ไหน
นางชะนีทุกคนมันจบได้
สุดท้ายก็มีจุดจบ
แล้ว
จริงๆทุกคนก็โซนให้เทลเองไม่เห็นยากเลย
มันฟุกแล้ว ทอนฟุกแล้ว
เนี่ยกันดั้มมาตั้งเยอะแค่นี้เองเราสามต่อ ถ้าแพ้นี่คือ เสียศักดิ์ศรีหมด
ไม่แพ้ครับ
เฮ้ย
ไม่แพ้ไม่แพ้ เย้
โหเดี๋ยวมันจะจบไม่ได้เอา <laughs> เมื่อกี้4-3
ไม่เป็นไรครับยังใจเย็นก่อน ผมยังไม่
ดาร์กจบโอเค สู้เขา สู้นะ
จำไว้เลยเทวนา
ขอร้องอ่ะ
ถึงมาดิ อย่าแพ้เด็ดขาด จะไม่แพ้
Hi I'm เวียดนาม มิงกะลาบะ ใช่ไหม
เฮ้ยทอนเฮ้ย
กัมพูชาเวียดนามใช่ปะ คำทักทาย
โอ้โหอะไรของผมนี่
เฮ้ยงง
ผมจังหวะไม่ได้อ่ะโทษนะ
กบได้ฝากเคลียร์หน่อยเยี่ยม เฮ้ยทุกคนมาเร็ว
นี่มาดิ
มา
มาดิ
ดาวนี้เป็นของเรา
ผมได้คิวแล้ว
ได้มาโซเร็ว
โอ้ เดี๋ยวก่อนครับ
ต้องเข้าทอนให้ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเรียกแม่ง
ทอนมันแรงเนาะ
ใช่ทอน เรียกทอนเลย
เทลเลือดโลนะระวังทอน ยิงวงกว้างมา ทำไมเราไม่กล้าเข้ากันนะ งั้นหนูถอยแล้วนะ เฮ้ยไม่ถอยไม่ถอยมา โอ้ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ไม่ทอนเลยอ่ะ
นี่มีคนเห็นหนูอะทำไมอะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เฮ้ยมันขนาดนี้แล้วนะ ชินเจ้า ชินเจ้า ถอยก่อนนะทุกคนถอย
แม่ทอนแม่งแรงเลย
ชักมีกลิ่นแล้วนะ
บอกไม่ดอกครับ
กลิ่นมันเริ่มเข้ม
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เร็ว รวมตัวกันเถอะเจ้า เทนเข้าให้มันจับใช่ใช่ต้องเป็นอย่างนั้น เทนต้องเข้าแบบ เข้ามาเลยเดี๋ยวหนูซน
เฮ้ยเทนตายคือจบนะเกมนี้บอกคำเดียว
เทล ไม่เป็นไร
บอกคำเดียวเลยถ้าเทนตายคือจบ
เราคงไปแต่ทุกคนไม่มารวมกันมันก็เท่านั้นน่ะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ถูกไหม เอาคงไปแต่ทุกคนไม่มา รวมกัน
You have defeated an enemy.
เหี้ย
เออสวย จบได้ เยี่ยม
จบจบจบ มีอะไรเหี้ยอะไรนะ
ทุกคนตีป้อมสิคะ มานี่ตีป้อมมา yes
โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ผมก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมา2 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมมีธุระก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน แล้วมาลงวันนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ะน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมมาชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเลย อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย ถ้าคุณยิ้ม ผมละลาย ถ้าคุณยิ้ม